อนุทินลั่นไทยมีวัคซีน 2 ยี่ห้อพอแล้วนำเข้ามาหลายสูตรไม่ได้อ้างบริหารจัดการลำบากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันไทยใช้วัคซีนโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 2 ยี่ห้อ คือซิโนแวคและแอสตราเซเนกาเพียงพอแล้วไม่ได้ขาดแคลนรองนายกรัฐมนตรีรายนี้พูดต่อไปว่าหากไทยมีวัคซีนโควิด -19 มากกว่านี้ก็ไม่ไหวเพราะคุณสมบัติของแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันเช่นระยะเวลาในการฉีด การตอบสนองซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอยากให้นำเข้ามาหลากหลายยี่ห้อนั้นทำไม่ได้บางยี่ห้อใช้เข็มเดียวยางยี่ห้อต้องหลายโดสทำให้บริหารจัดการลำบากนายอนุทินกล่าวถึงวัคซีนโควิด -19 ล็อตล่าสุดของซิโนแวคที่เข้ามา 800,000 โดสว่าจะส่งไปใช้สำหรับบุคคลกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวหลักคือภูเก็ต 100,000 โดสและเกาะสมุย 50 การวัคซีนครั้งนี้นายอนุทินกล่าวว่า เป็นไปตามหลักวิชาการและระบาดวิทยาไม่ได้ทำตามนโยบายการเมืองส่วนกรุงเทพมหานครและปทุมธานีก็จะจัดวัคซีนไปให้โดยเฉพาะกลุ่มแพทย์ซึ่งจะต้องรอสรุปจากอธิบดีกรมควบคุมโรค ที่จะแถลงผลสรุปการกระจายวัคซีนอีกครั้งส่วนการติดเชื้อเพิ่มในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากนายอนุทินมองว่ายังรับมือได้ และอ้างว่าที่มาของการระบาดในกลุ่มนี้มาจากแรงงานต่างชาติกลุ่มเดิมโดยจะใช้มาตรการควบคุมโรคตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด -19 สบค. มีมติไปแล้วเพราะไม่อยากให้ประชาชนรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่อย แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพื้นฐานความปลอดภัยและถ้าจำเป็นต้องแก้ไขมาตรการช่วงสงกรานต์ก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นที่ฐานความปลอดภัยเช่นกัน